เป้าหมายที่ สิบสาม Climate Action หรือการรับมือจากผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ซึ่งให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเร่งต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และผลกระทบที่เกิดขึ้น ซึ่งเป้าประสงค์ของเป้าหมายนี้เน้นไปในเชิงนโยบายและกลไกสนับสนุนจากการร่วมมือและการปรับตัวการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศค่ะ มีรายงานเกี่ยวกับความร้อนที่เพิ่มขึ้นของโลกเป็นอย่างมาก ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาโลกได้ออกมาเตือนถึงหายนะทางสภาพภูมิอากาศ และคาดว่าในอนาคตโลกยังคงจะร้อนได้อีก เพิ่มขึ้นปีละ หนึ่ง องศาเซลเซียสค่ะ อย่างไรก็ตามทั่วโลกให้ความสำคัญกับปัญหาดังกล่าวเป็นอย่างมาก ได้มีการรณรงค์และออกมาตรการที่เป็นรูปธรรมเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาโลกร้อนอีกด้วยค่ะ
เป้าหมายที่ สิบสาม มุ่งระดมทรัพยากรเพื่อสนับสนุนประเทศกำลังพัฒนา ในการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการพัฒนาแบบคาร์บอนต่ำ ซึ่งควรดำเนินการควบคู่ไปกับการบูรณาการ มาตรการด้านการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ การจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน และความมั่นคงของมนุษย์ เข้ากับยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ นอกจากนี้การรักษาระดับอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกให้ไม่เพิ่มขึ้นเกิน สอง องศาเซลเซียส จำเป็นต้องมีเจตจำนงทางการเมืองที่เข้มแข็ง การลงทุนและการใช้เทคโนโลยีมากขึ้น และความร่วมมือในการดำเนินการอย่างเร่งด่วนค่ะ
เอ๊ะ แล้ว Climate Action เกี่ยวข้องกับเคมีอย่างไรบ้างนะ ไปดูกันเลย
ในโลกล้วนประสบผลกระทบอันรุนแรงจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงระบบภูมิอากาศ ซึ่งหากไม่รีบดำเนินการอย่างทันท่วงที จะทำให้เกิดการสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจและผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สิน ภัยพิบัติที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและก๊าซเรือนกระจกมาจากไหนบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ครับ ประเภทของก๊าซเรือนกระจก ที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์แบ่งออกเป็น เจ็ด ประเภทนะครับ ได้แก่ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซมีเทน ก๊าซไนตรัสออกไซด์ ก๊าซไฮโดรฟลูออโรคาร์บอน ก๊าซเพอร์ฟลูออโรคาร์บอน ก๊าซซัลเฟอร์เฮกซะฟลูออไรด์ และก๊าซไนโตรเจนไตรฟลูออไรด์
อย่างไรก็ตามนะคะก๊าซเรือนกระจกเหล่านั้นนะคะยังมีช่วงอายุที่อยู่ในชั้นบรรยากาศและมีศักยภาพที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนเนี่ยแตกต่างกันค่ะ ค่ะแล้วเราจะเห็นได้ว่าเคมีมีความเกี่ยวข้องกับ Climate Action อย่างมากเลยใช่ไหมล่ะคะ นอกจากนี้ก๊าซเรือนกระจกนะคะยังส่งผลกระทบต่อการเกษตร สุขภาพ ความหลากหลายทางชีวภาพและระบบนิเวศ ทรัพยากรน้ำและชายฝั่ง ด้านพลังงาน และระบบคมนาคม รวมถึงในประเทศไทยนะคะ ก็ยังได้รับผลกระทบจาก ก๊าซเรือนกระจกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขาดแคลนน้ำ อัคคีภัย อุทกภัย ภัยแล้ง โรคระบาด เศรษฐกิจเสียหาย หรือแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตมีการสูญพันธุ์ค่ะ
แนวทางปฏิบัติตนเพื่อลดปัจจัยที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ มีทั้งหมด ห้า ด้าน หนึ่ง ด้านอุทกภัยและภัยแล้ง สอง ด้านสาธารณสุข สาม ด้านการเกษตรและความมั่นคงทางอาหาร สี่ ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และสุดท้าย ด้านการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน
โครงการประเมินความต้องการเทคโนโลยีได้ให้ความสำคัญของเทคโนโลยีเพื่อลดผลกระทบจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและการปรับตัวเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยทำแผนปฏิบัติการเทคโนโลยีในสี่สาขาดังนี้ หนึ่ง เทคโนโลยีเพื่อการปรับตัวในภาคเกษตร สอง เทคโนโลยีเพื่อการปรับตัวในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ สาม เทคโนโลยีเพื่อการปรับตัวโดยใช้แบบจำลอง และ สี่ เทคโนโลยีเพื่อลดผลกระทบในภาคพลังงาน
และนอกจากความร่วมมือระดับองค์กรแล้ว พวกเราก็สามารถช่วยลดโลกร้อนได้เช่นกันนะคะ จะมีวิธีใดกันบ้าง มาดูกันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ วิธีการช่วยลดโลกร้อนด้วยสองมือของเราง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วยเราจริงไหมครับ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วเริ่มต้นที่ตัวเราครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือทุกวัน โลกเราก็จะน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะครับ
เพราะปัญหาโลกร้อนไม่ใช่ปัญหาของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ